สวัสดีสบายดีเด้อ FC ทุกท่าน วันนี้เฮาก็ไปยามดินก่อนเด้อ ไปจอบเบิ่งที่ก่อนพี่น้อง จะเขาขุดหยังแหน่ไปแหละเนาะ สิมาพังหลักก่อนพี่น้อง หลักอันนั้น
หลักแดน
หลักแดนเด้อพี่น้อง มากับแม่น้อยคือเก่า
บ่ได้มาดนแล้วเนาะ
เหิงแล้ว แห้งแล้งเบิดแล้ว
แห้งแล้วบัดนี้
คราวเดียวเนาะ บัดมันแห้งเนาะ
เออ คือว่าแป๊บๆ เดียวสิเสีย สิสิ้นปีได้นี่อ้นบัดนี้ เออ วันเวลาไวอย่างนี้เนาะอ้น
เบิดฝนแล้ว
วิดฝนแล้ว มันสิสิ้นปีแล้วนะ ว่าซี่ซะ
แม่นแหละ ปีใหม่อีกแล้วบัดนี้
เออ ปีใหม่วิดกับสงกรานต์แล้วบัดนี้ โอ้ ตายตาย แต่สงกรานต์ก็ยังฝนมาอีกแล้วบัดนี้
นี่เขาขายเครื่อง
เออ หมุนเวียนมาอีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ไปใส่ไอ้งอ เราก็มีห้างมีหมายมันก็หาเงินเลี้ยงกับตัวเอง เราก็มีเงิน บ่แม่นคันบ่มีคนซอย 10 ปีนี่ยังคือเก่าเลยเนาะ เนาะ
อ่ะ
บ่มีเงินมันก็ต้องบ่ได้ตีได้คนบ่มีเงินเนาะ
ป้า หมากหุ่งนี่มาดกแท้นี่
ป้า สุกคาต้น ไปเบิ่งของอีจอยเราเบิ่งเนาะ
โต
อันนี้ ลังหงเรื่องอันนาของเสี่ยวจอยมายั่วก่อนเด้อ อยากกิน
ตำบักหุ่งเนาะ
เออ เพื่อนเพิ่น คันของครบก็อยากเลย ยั่วกินเฮือนมันก็ได้เนาะ เฮ็ดคลิปข่อยคลิปหนึ่งเนาะ ยั่วเฮือนมันน่ะ
เออ แม่นแหละ
แม่นได้ แม่นได้ เออ เออ
ว่าความเจ้าอีกแล้ว
อยากได้ ข่อยอยากเด้ออ้น ให้มันตื่น เมื่อย สองสามมื้อนี่ เข้านะ เข้าม่านเลย
หอมเข้าแหละ อยู่ใกล้นาเนาะ
หอมเลยเนาะ
ตัวสวยงามแท้นี่ ข้าวเจ้าบ่นี่ ข้าวเจ้าบ่เจ้า
งาม เออ
เนาะ คือข้าวเจ้า ข้าวเจ้าบ่สุกง่ายติ
เจ้านะ คันดินเจ้านะ คันเฮ็ดนะ คันได้หลายเติบได้นะ
อันไหน
บ้านข้าวเจ้า ดินบักเมฆนะ
เนาะ
อุ้ย
ลงข้าวเจ้าเนาะ
ลงข้าวเจ้าเลย บ่ต้องเอาข้าวเหนียวบักแม็ก แม็ก แม่อยู่บ่แม็ก เอาแล้ว
บ่แนมฮอดหน้านี่
โทษแล้ว บ่เลี้ยงฮอดบักหน้าบัดนี้
เอา คือหลักคือเป็นแนวนี้บัดนี้ คือหลักกลมบัดนี้
เขาออกใหม่เลยหลัก
เออ เขาออกแบบใหม่เลยเนาะ หลักกลมแล้ว โอ้ คือแบบอัน คือเงี่ยงหน้าแท้
ฮะ
คือเงี่ยงแบบบ่แนมเบิ่งหน้าเลยนะ
บ่ได้เลี้ยวเบิ่งหน้าเขาเลยนะเนาะ ไปตามภาษาลาวอย่าลาว ยังบ่ทันแห้งคักคนเอ้ย
เออ อยู่ลุ่มเลย โอ้ คนแห้งต่ำจ้ะ
รถมันยังคุ้งสุดๆ เลย อ้าย เอาเงิน
ไป ไป โอ้ย
โอ้ย
ยาก โอ้ย จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
มันแห้งก็โอเคแล้วแหละ การเที่ยวกันไปกันมา เออ ย่านล่มก็ยังค่อยขี่ไป เด้ แห้งแล้ว น้ำนาเขาไหลลงมาซื่อๆ นี่ เด้ เนาะ อยากรวยเนาะ สิเฮ็ดให้เขาเข้าไปรถ <laughs> รวยสิเฮ็ดทางให้คนเที่ยวได้ มันจะได้บุญ เป็นทางเดินขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า
เขาสุกเบิดแล้ว แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแม่
เนาะ ออกฮวงเบิดแล้ว
เป็นตาเฮ็ดนาเนาะ เพราะภูเขาน่ะ ที่บัดนี้จะได้หลายเนาะอ้น
เออ
งามมาเลยพี่น้องเอ้ย สะออนเด้ แม่อยู่เฮือนได้นำเฮานะ
เบิ่งไปนำกันพี่น้อง ทางลง
มันยากเลย มันดี เขาเกี่ยวข้าวเลยเนี่ย
อ้าว เหลืองมาทางนี้
ทางนี้สิได้เกี่ยวแล้วนี่เด้ นี่
เขาเอื้อยนั่นละวะ เอื้อยหยังเสือ
บ่แม่นเกี่ยว
นี่นะ
แม่นนะเขา
แม่นได้ ข้อยเห็นเราดำอยู่ โอ้
จอนนะ บ่แม่นหน้าเราได้นี่
แม่นบ่ เราดำหักจ้างบ่ซะ
เออ เราดำหักจ้างเขาสิ
โอ้ย ตายพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไป
รถสูไปนำกัน
โตนี้งามอีหลี
อันนี้โพด โพด โพด สูง สูงเนาะ
คือข้าวเจ้า
เออ นางจอนบ่อยู่เนาะนี่ เออ บ่เพิ่นเกี่ยวข้าวนี่แม่น นางเพิ่นเกี่ยวข้าว เพิ่นว่าสิเอาข้าวมาให้กิน เพิ่นสิมาทวงข้าวใหม่นำเพิ่นก่อน บ่ได้เฮ็ดนำเขา สิมาทวงนำเขาเพิ่นก่อน <laughs> โพดแล้ว หน้าบ่ด้านโพดบ่แน่เนาะ บ่กล้าขอหมู่เนาะ อ้นเนาะ ข้าวน้ำทามปลาเนาะ มันเขาเฮ็ดจะทุกข์สิตายเนาะ
อ้าว นี่นะ
แต่กะบาปเขาได้ เขาก็ซื้อกินซะเนาะ
อ้าว ลงไป
เอ้ แห้ง หัวนี่แห้งแล้วบ่
ยังน้ำอยู่หน่อยหนึ่ง
เออ แห้งแล้ว
บ่ได้ลอยแล้ว
ได้ดินเขาจะ
แก้เพิ่นนะ
ดูบ่ล่ะ
เลย
ไว้ก่อนเนาะ
อ้าว อ้าว
โอ้ย บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเสี่ยวโดน เป็นอะไร เป็นอะไร อยู่ในไหนนี่ฮะ บ่ไปเยี่ยมไปยามเสี่ยวเลยเนาะ <laughs> หมากหุ่งเหลืองเหลือหลายบ่เสี่ยว
มาขอบักหุ่ง มาขอว่าซั่น
เด็ดไปตำ
โอ้ ห่าน้อยคอยรักนี่เนาะ เอาไปให้น้องเมฆก่อน กระปุกเท่าไรเด้นี่ บ่ กระปุกเท่าไร พี่น้อง เอาไปให้น้องเมฆกับน้องลุง อันหนึ่งก่อน เครื่องของเพิ่นก็หนาอยู่เด้ซั่น ไปพี่น้องมานี่
ก็สิห่อหน้าไป
จักข้อยก็บ่เข้าใจ ย่านว่า
ฮ้อนเด้อพี่น้อง
ติ ย่านว่าอยากห่อ
โอ้ย ฮ้อนแฮงเลยบัดนี้ เอา เอา เอา
อยากห่อก็แล้วแต่เด้
เอานี่ก่อน อันหมดหน้าปะ
ไป
ได้เลย อันนี้ดินกับมันก็ โอ้เนาะ เออ นี่เด้ ข่อยก็สิดึงออกมาพี่ก็ได้นี่ ดึงมานี่แล้วนี่
ไป
ไอ้นี่มันมีแต่น้อยเดียวอ่อนเนาะ นี่ไอ้นี่น้ำเราใส่ได้อยู่
ตัวอาบน้ำได้
อาบน้ำเราก็ได้ ไอ้นก เอาให้เราก่อนเด้อพี่น้อง ให้สมนึกอยู่ใช่เลย
เจ้าอย่าให้ปวกกินอีกเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าหาอันนั้น เอาใบอันนั้นมาห่อจบเจือเด้อ
มันอยากกินเลยนะ มันอยาก
ได้ใหม่เรียบร้อย
เจ้าอย่าให้ปวกกินเด้อ ของเจ้าได้ ให้ข่อยแยกเรียบร้อยแล้ว คนละใบแล้ว
บ่ได้เกี่ยวกันหนึ่งได้บัดนี้
ข่อยบ่ได้เกี่ยวกับเจ้าเลยเด้อบัดนี้
บ่ได้เกี่ยวแล้ว เราอยากไปใส่กันเรื่องของเราแล้วบัดนี้เนาะ
บ่อยากขายอีกบ่ที่นะ
ขาย
เท่าไหร่
ขายไปพุ่นแล้วตกแล้วเกี่ยวข้าวก็
แล้วเกี่ยวข้าวก่อนเนาะ
เราสิเฮ็ดเฮือนเราได้เนาะ
อย่าขายแพงหลายเด้อ
แพงนะ ส่ำได้
ส่ำข่อยซื้อได้หั่นแหละเด้อ
ได้ส่ำข่อยอยากได้นั่นแหละ
แพงหลายก็โนบายปะ
หาได้ไหม คือบ่หา
เออ เออ ก็สิ
สิมาหาก่อน ข่อยไปพังอันนี้ก่อน พังหลักก่อน
นะ เลาะเอาก่อนแล้วก็เอาไปพังแล้ว
มันสิค่ำนะ อ้าว พี่น้องเอ้ย ข่อยก็มาพังหลักพี่น้องเอ้ย พังแล้วเลย มาฮอดดินเจ้าของเลย ป้า พี่น้องเอ้ย หกขนาด หัวก็หมุนหมดละ เบิ่งเขางัดเขาง้างเบิดละ คนบ่อยู่เนาะ แนวนี้แหละ ปะ เลาะเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย กูจิหล่อบ่นี่ เลาะเบิ่งดินนำกัน ป้าโต หกเด้อพี่น้องเด้อ ผึ่งหัวเขาหักเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หักเบิดแล้วหัวข่อย ใบตาดินนะ ดินตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใบตาดินขอบทองค่ะ ดินตอนนี้ ตอนที่มีเฮือนอยู่ยังบ่มีอันนั้นนะ นี่มีดินตอนนี้ขอบทองเป็นชื่อของข่อยเรียบร้อย ซื้อถิ่มไว้ มีคนขายก็ขาย บ่มีแล้วก็ปะไว้นี่ เลาะเบิ่ง ข้อยมาปลูกกอหน่อไม้ใส่มื้อนั้น ตายแล้วบ่ หรือว่าหยัง เขาลกถิ่มเบิดแล้วบ่ น่าจะเขาลกถิ่มเบิดแล้วล่ะ ปลูกอีหยังไว้อยู่นี่ฮะ ตายเบิดละ บ่ยัง บ่ยัง หักเพพังเบิดแล้วบ่จัก ฮั้วนี่เขาปีน กว้างดินตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย คือว่าอะไรอยากหก โอ้ ตายเนาะ กอหน่อไม้เนาะ เอากอหน่อไม้มาฝังเด้ ตายเนาะ แล้วไป ตายแล้ว ว่าสิให้อันอ้ายหั้นแหละมาถางพี่น้องเอ้ย มาถางแล้วคันความคิดของข่อยอันนี้ มาถางแล้วปลูกตูบให้เพิ่นอยู่อยู่นี่ ตั้งอยู่เผาดินให้น้องว่าสิซะ คันแม่นว่ามีเงินมีคำว่า ปลูกตูบน้อยให้เพิ่น แล้วเพิ่นถางให้เพิ่นอยู่นี่ เจาะน้ำให้เพิ่น เข้าโซลาร์เซลล์ให้เพิ่น ยังบ่ได้พาเพิ่นมาจักเทื่อ แม่นางคิงก็บ่ทันเห็น เห็นแต่หมอเบิ้ลเห็น ผักขะแยงก็เต็มเดิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย หมุนเบิดละฮั้วข่อยเนาะ เขาม้างไผพังเบิดละ ลักอยู่นี่แม่นไปแล้วบ่ หึ ยังอยู่เนาะ นึกว่าน้ำเซาะไปแล้ว ไปเบิ่งทางลงนำกันพี่น้อง นี่เด้ทางกะ อันนี้ก็ทางไปนาเขาอีก โอ้ เขาก็งามแท้ๆ เขียวแท้ๆ นี่เด้ ทางก็กว้างเติบ แม่น้อยเพิ่นยังหักเอาหน่อไม้อยู่ แปะทางพี่น้องเอ้ย แต่ฮั้วฮะ คันบ่ได้เฮ็ดฮั้วดีๆ อีหลีกะได้ยับออกมาอีก ยับตามใบตาดิน แล้วเขาก็ซ่อมทางเห็นบ่ ทางเขาเมือไฮ่เมือนา คนบ่มีเงินก็ต้องหาซื้อดินถูกๆไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้ว
นี่ พอดีเลย ได้เต็มพอดีเลย ได้แกงพอดีนี่
เบิ่งนะ เขาแปลงทางเลย กว้างบ่กว้าง
บ่ เบิ่ง นี่ แม่น อะโก้ย เนาะ หน้าที่เสาะ เสาะ เอารถฟอร์ดมาฟอร์ดนี่ ฟอร์ดนี่ลงนี่
ไป มีไฟฟอร์ดดอก มาได้ดินตัวนี้เห็นบ่
เออ ได้ดินตัวนี้หลายกว่าหมู่
<laughs> ไป
ไอ้เนี่ยเราบอกว่าเอารถเด้อ เราบอก
ไปแกง
โอเค อื่นว่าจะแกง ต้มไว้เนาะ เมื่อนี่เนาะ มื้ออื่นมา
นี่ดินทางเขานี่เห็นบ่พี่น้อง กว้างบ่กว้าง คันซุมมี ผู้ใดมีรถน่ะก็สำบาย แล่นเข้ามานะ
โอ้ อันซับ
รถใหญ่รถหยังหั้นนะ รถฮุนดอกฮุนได
ได้มาได้เลยแหละ
รถเก๋งแล้วบ่ได้ดอก
บ่ได้ดอก รถเก๋งเนี่ย รถวีโก้สิได้อยู่เนาะ
วีโก้ได้
สูงเด้
สูงสูง
แพงเลย รถเที่ยวอีห่าเขาก็พากันแปลงเนาะ เป็นบ้านหมดจะหน่อยก็แถวนี้จ้ะ
นี่แหละ ก็นี่ก็ซอดเฮือนเอื้อจ้อยนี่แหละ บ่ได้ไกลกันปานใดดอก
ไกลอยู่ แปะๆกันหนึ่งเนาะ
เงียบสงบเลยแถวนี้ คันมีเงินมาเฮ็ดเฮือนใส่อยู่นี่เนาะ
มาอยู่เงียบๆเนาะ นั่งสมาธิเงียบๆ
เอาซะแนงนั่น นี่ ไปนี่ก็เฮือนเอื้อจ้อยหั่นเด้ ถ่ายยาวเลยได้ เห็นถนนหนทางเลยได้พี่น้อง คลิปนี้นะ พัดแต่ทางเข้ามาจนไปฮอดทาง ไปฮอดดิน หกกับบ่หนาปานใดดอกเนาะ ดินก็ได้ คลิปนี้ก็ไปแหละพี่น้องเอ้ย หน้าก็ไข่อึ้งลึงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กินหลาย